ค่ะ มื้อนี้มาตามพ่อลีโค้งสุดท้ายย้ำฝันแรกกับถอดรหัสเพิ่นย้าน FC ลืมก็เลยย้ำมื้ออื่นเป็นมื้อรัฐบาลไทยออก ฝันแรกกับ ถอดรหัสจะเป็นตัวใด ไปตามพ่อลีได้เลยค่ะ
เลยนี่
แล้วจั่งเห็นหน้า
เพิ่นว่าบ่รีเฒ่าเลย
พอนี้รีเฒ่าแล้วจั่งค่อยเห็นหน้ามันอีก
เฒ่าจั่งใดยังรอคือเก่าเลยพี่น้องปลูกบักหุ่งยังดกคือเก่าเลยนะ
คือมืดแต่ว่ากล้องเด้อ
อืม มะละกอพี่น้องเอ้ยเต็มดกคักดกแหน่คนนี้ยังปลูกได้ปลูกดีเลยนะ
มาวันนี้เห็นหน้ากันก็อยากย้ำฝันแรกเลย
เพิ่นว่า ว่าสิมาย้ำฝันแรกย้าน FC ลืมว่าซั่นเอ้า
ได้เลย
ฝันแรกตั้งแต่เจ้าของก็ลืมกันบ่เอากระดาษอันที่เขียนไว้แล้วมาเบิ่ง
ถ่ายแต่ต่องวดพู้นแหมมันกระโดดแล้ว
อืมจ้ะ
ฝันแรกนี่ฝันว่า มีคนเสี่ยวไก่ไปตีหรือไปหยังผ่านหน้าบ้านไป ไปแล้วอะขี่รถผ่านไปเขาขี่มอไซค์ขี่ผ่านไปคันแรกไก่ผัดตกลง ไก่ตกลงพอยังนี่อยู่ทางหน้าบ้านอยู่รอถนนนี่ก็เลยเอื้อน เอื้อนกลับมาเอาไก่มันก็บ่กลับมาเอา มันก็ไปเลยคันที่สองมันแล่นนำก้นกันก็มีไก่คือกันนั่นล่ะสิไปทางเดียวกันไปนำกันนั่นล่ะรถคันที่สองนี่ก็เอื้อนใส่กันคือกันบ่บ่มาเอาก็เลยขี่แล่นนำก้นกันไป
อืม จ้ะ
รถคันที่สองนี่ก็ไก่ตกคือกันคันที่สองไก่ตกแล้วตกลงมาแม่นไก่ตีมาเห็นกันแล้วตีกัน
อืมจ้ะ
ไก่ตีกันแล้วบัดนี้บ่มีตัวแพ้เดะมันตีกันจนว่าจิกกันจนว่าขนนี่ออกหมดเหลือตั้งแต่หนังแต่หยังเลือดนี่เต็มตัวไก่ทั้งสองตัวก็คุ้มตีกันนี่นั่นล่ะเบิ่งไปเบิ่งมาเอ้าคือบ่ยอมออกจากตัวนะทั้งๆที่ขนมันหมดแล้ว
จ้ะ
ก็มีแต่เลือดเต็มตัวเนาะมันจิกกันเลือดออกไหมก็เลยตื่นฝันซื่อๆว่าสิเบิ่งอันตัวใดมันสิออกก็เลยบ่ได้เห็นว่ามันตัวใดมันออก
สรุปแล้วได้เลขบ่พอลี
สรุปแล้วก็แม่นฝันนี่แหล้วก็ได้เลขนี่แหล้ว
อ๋อจ้ะ
เพิ่นก็ตี
ก็เลยคิดว่าไก่สองตัวนี่จั่งใดมันก็ต้องมีแม่นเก้าอยู่แล้วก็เลยตีเก้าเก้าไว้ก่อนอันดับแรกก็เลยว่ามันสองตัวก็เลยว่าตีรถไว้นำมันก็สิเอามาใส่กันมันก็สิเป็นสองเก้าเก้าคิดว่า
ไก่ไก่มันก็เป็นเก้าอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ไก่น่ะ
ไก่มันไก่สองตัวมันบ่มันบ่ออกแหมก็เลยสิคิดว่ามันสองเก้าเก้าล่ะไปก็มีตัวกันไว้แหน่ก็สิแม่นสองหกมีสองเก้ากับสองหกตัวกัน
จ้ะได้พอลีในอันนี้คลิปแรกเนาะเดี๋ยวแม่ให้แม่น้องดาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
เก้าเก้าก็มี
อันนี้คลิปแรก
อันนี้ของพ่อลีพี่น้อง พ่อลีคลิปแรกพี่น้อง คลิปแรกของพ่อลีฝันเห็นไก่พี่น้องฝันบ่ได้ตีไก่เพิ่นเลยตีเป็นเลขสองเก้าเก้าตัดออกมาเป็นสองเก้าเก้าเก้าพี่น้อง ตัวกันคือสองหกพี่น้อง
ไก่ตีกันมันก็ได้มีแค่นั้นตั่วมันตีกัน
แม่นอันนี้ อันนี้คือคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่น้องดาสิมีคลิปแรกกับโค้งสุดท้ายอยู่ในคลิปเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อบ่งงเนาะจ้ะ
เลือดออก
ก็ฝันคักฝันแหน่อืมตีเป็นเลขทั้งเลขทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะ
อ่าสู้เพิ่นสิมาย้ำฝันแรกเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นย้าน FC ลืมว่าซั่น
ไก่สองตัวมันก็ต้องสองแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นย้าน FC ลืมเลยย้ำฝันแรกกันฝันแรกฝันแต่ต่องวดค่ะ
แค่ FC ลืมเนาะเพราะเราเราก็ลงตั้งแต่ต่องวด
ค่ะ ฝันแต่ต่องวดอันเลขที่ออกมื้ออื่นย้าน FC ลงเพิ่นก็เลยสิเอามาย้ำให้
ย้านเพิ่นลืม
ฝันเห็นไก่สองตัวเพิ่นก็เลยตี
เพราะว่าฝันแรกมันเข้าอยู่อยู่ทุกเที่ยนะ
สองเก้าเก้าสองเก้าเก้าเก้าตัวกันสองหกค่ะอือเออ
วันนี้โค้งสุดท้ายพอดีจะให้ตัวใดจ๊ะ
อืมแม่น
โค้งสุดท้ายมีแต่เลขถอดรหัส
อืมโค้งสุดท้ายบ่บ่แม่นเลขความฝันแม่นบ่พอลี
ให้กัน บ่แม่นเลขฝันครับ
ถอดรหัสได้ตัวใดแหน่พอลี
ถอดรหัสนี่
โอ้ มันหาวไป
มี ตามที่เขียนลงนี่ล่ะ แล้วก็ไอ้
ถอดรหัส
ตัวมักสิได้วงไว้
จ้ะ
ตัวมักนี่คือวงไว้ ถอดได้อีหลีก็คือ มันมีอยู่สามสี่ตัวนี่นะ
อืม มาให้เบิ่งให้หนูเบิ่งด้วยจ้ะถอดรหัสพี่น้องถอดรหัสโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อที่แม่น้องได้ให้ไปเบิ่งเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นคลิปแรกพี่น้อง
ว่างหนึ่งเข้าหมดเดะครับนี่
อันนี้โค้งสุดท้ายพี่น้องโค้งสุดท้ายเลขถอดรหัส
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเข้าบ่พอลีถอดรหัสปะจ๊ะ
เข้าสามตัวสองตัว
เข้าแต่ว่าบ่ได้ลงว่าแม่นติ
สองตัวล่างพร้อม
เข้าสามตัวตรงๆเลยเดี๋ยวพอลี
แม่น
ว้ายพี่น้อง
นี่ผู้ซื้อซื้อได้สามบาท แม่บ้านซื้อได้สามบาทยาย
อ๋อ
อั่น
ติ๋ม
ซื้อในเว็บเหรอจ๊ะ
เพิ่นบอกช้าช้าเงินมันเหลือส่ำนั้นเลยซื้อในเว็บ
เป็นตา เป็นตาศูนย์บ่
อืมจ้ะจ้ะ
เอ้ยเป็นตาศูนย์คักศูนย์แน่
มันเลยได้ส่ำ มันเงินมันเหลือส่ำนั้นมันเลยได้เพราะว่าเพิ่นบอกสวยๆน่ะ
อืมโค้งสุดท้ายพี่น้องโค้งสุดท้ายเลขถอดรหัสหนึ่งเก้า
สามร้อย
หนึ่งแปดเก้าตัดออกมาเป็นแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์พี่น้องศูนย์ศูนย์เน้นนี่ที่บริวงกลมคือเน้นแปดเก้าเก้าเก้าหนึ่งศูนย์นี่จ้ะอันนี้คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นกับหลายๆหางดอกพี่น้อง
เน้นนี่คือวงกลม
มันมีเลขฝันความฝันพี่น้องกับเลขถอดรหัสพี่น้องแต่ที่ผ่านมาเลขถอดรหัสเข้าสามตัวตรงๆ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเป็นแค่แนวทางพี่น้องพอลี่ก็ว่าแต่ได้เลขหยังเพิ่นก็มาบอกพี่น้องเอ้ยมีเลขหยังเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังอยากให้ FC ถูกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ว่าว่าว่าหลังๆมานี่
มาโชว์
บ่ค่อยถูกเลขเนาะพ่อเนาะ
มันบ่แม่นแนวไปตาแพงกันดอก
เลข
แนวจั่งซี้ซื่อ
แม่นอยู่ เลขก็มีหยังก็แบ่งๆไปเนาะพ่อ
อ่า
แม่นแม่น
อันนี้เป็นเลขถอดรหัสพอลี่ค่ะเพิ่นอยากมาย้ำ
มีหยังก็แบ่งๆกันไป
FC โค้งสุดท้ายเพราะว่ากันพลาดกันลืมเพราะว่าเพิ่นถ่ายลงแต่ต่องวดค่ะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของถอดรหัสค่ะ ถอดรหัสรัฐบาลไทยหนึ่งแปดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
กันลืมเด้อครับ
ศูนย์ศูนย์ตัวที่เพิ่นมาคนวงกลมก็มีแปดเก้าเก้าเก้าหนึ่งศูนย์นะคะอันนี้เป็นถอดรหัสรัฐบาลไทยนะคะ ผู้ใดมักตัวใดก็
เลขพ่อใหญ่ลีมีแต่ให้ก่อนหมู่พู้นล่ะ
จัดไปบ่มักก็ผ่านๆค่ะ มันเป็น
แม่นแม่นจ้ะ
ออกปุ๊บก็แม่นให้โลด
แค่แนวทางค่ะ บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดนะคะ
มาเขียนจนบ่เบิดพี่น้องบัดนี้สิมาเขียนอันว่าถอดรหัส
เขียนเอายามมันออกจั่งสิได้โชว์เนาะอันนี้เขียนไป
แม่นแม่นค่ะเขียนไว้ก่อน
ยามมันออกจั่งสิมีแนวโชว์จั่งซี้แหมอือมีแนวโชว์
ว่ามีสองสองอย่างของพอลี่พี่น้อง มีทั้งถอดรหัสเรียกถอดรหัสแปดเก้าพี่น้อง ตัดออกมาเป็นแปดเก้าเก้าเก้าออกเก้าเก้าก็จะดีเนาะพอซื้อแบบไม่ต้อง
อืมมันจั่ง
ไม่ต้องกลับ
อืม
เลขเบิลมันซื้อง่ายเนาะ
นะพี่น้องเลขเบิ้ลซื้อง่าย บางทีบางคน FC เพิ่นบางคนเพิ่นก็งบน้อยไหมจ๊ะ
เอ้า คือบ่ได้กันหกหกบ่มักเลย
นี่โค้งสุดท้าย
เก้าเก้าหกหกบ่เอาเนาะเอาบ่เพิ่นคือบ่เอา
วันนี้พอลี่ได้เลขไปพอลี่ฟันฟันว่าได้ของในยังบ่จ๊ะได้เสียงบ่ได้เสียงความฝันบ่จ๊ะ
อืม บ่ได้เสี่ยง
อืม
พ่อใหญ่ลีเป็นคนบ่มักเสี่ยง
อืมถ้าว่าเขาเขาเลยเนาะพอลี่เนาะง่ายๆซะ
อืม
คือบ่เอาเก้าหกหกนำเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันอยู่
มักลงมือ มักลงมือทำ
ฮะ
แต่ว่าเลขนี่หนูหนูมัก
เอาเอาหกหกนำบ่
สำหรับส่วนตัวหนูมักสองเก้าสองเก้าสองหกคิดมัก
ติ เก้าเก้าบ่มักติ
เก้าเก้านี่บ่บ่มักปานใดไหมจ๊ะ
มันสิหกหกก็ได้เดะเนาะ
สิมักสองเก้ากับสองหกพี่น้อง
ระวัง บ่มักเก่าเก่าระวังหงายหลังคือถูกปืนเด้อ
แล้วงอยหลังเด้อ ระวังหงายหลังเด้อพี่น้องเอ้ยนะ
หงายหลังคือถูกปืนมาสิว่านี่
ว่าจั่งใดพอลี่ก็ยังคือเก่าอารมณ์ดีพี่น้องผู้ใดแมวดามาลงรถมาเห็นเพิ่นพี่น้องผู้อยู่สวนพู้นนะ
เก้าเก้าหกหก
อืม
เพิ่นกำลังอั่นปลูก
มัน อั่น
สิปลูกกะหล่ำแม่นบ่พ่อ
ทำความสะอาดสิเฮ็ดกะหล่ำ
อืม
ก็
ปลอดสารไว้
ฝนตกบ่เซาจักเทื่อแหม
ไว้ขาย
มันเลยเฮ็ดหยังบ่ได้
แม่นๆจ้ะ
มื้อวานก็
แต่ว่าแถวแถวบ้านหนูประเทศลาวเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเด้พอลี่
เดี๋ยวนี้อ๋อคือ
เดี๋ยวเนี้ย
แม่น
ได้เกี่ยวไวค่ะข้าวดอบ่
แม่น บางคนก็แล้วแล้วบางคนก็กำลังเริ่มเกี่ยว
เอาเกี่ยวข้าวดอบ่
มีทั้งเขาดอกมีทั้งเขายังบ่รู้ว่าเขาเจ้าลกเขาหยังแหน่แต่ว่า
คือได้เกี่ยวไว
แต่ว่ามองไปตามทุ่งนี่บ่มีเขียวเด้พ่อเหลืองไปหมดแล้ว
อ้อ
คันมาประเทศไทยบัดมีแต่เขียวเลย
ประเทศไทยบ่ทันใกล้เดะ
อืม
อืมอ้าวก็ขอบคุณพอลี่หลายๆที่ให้แนวทาง
ได้เวลาแล้ว
ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับพอลี่นะคะหนูได้สิได้เก้านาทีนะ
คือบ่เอาหกหกใส่บ่มัก
หือ ไม่เรามักเก้าเก้า
เลยบอกกันกับผู้บ้านว่ามื้อแลงสิไปงานศพว่ะ
เดี๋ยว ค่ะเพิ่น
ไปกินทานเมื่อคืนก็ยาก
เพิ่นบ่มักอันนั้นเพิ่นบ่มักเก้าเก้านะคะ เพิ่นบ่มักหกหกเพิ่นมีแต่เก้าเก้าอันนี้เป็นรัฐบาลไทยฝันแรก
ผู้ใดมักก็กลับเอาเด้อครับเด้อ
เอาเอาเนาะ
เด้อค่ะ เพิ่นให้เก้าเก้าเพิ่นบ่ได้กลับหัวเป็นหกหกก็ได้เด้อค่ะ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยฝันแรกอืมอันนี้ก็เป็นถอดรหัส มันมีเลขสองอย่างมีถอดรหัสกับรัฐบาลไทย
แต่ว่าก็บังเอิญตรงกันเดะ
ถอดรหัสกับฝันแรกค่ะ อันนี้เป็นถอดรหัส ฝันแรกกับอันถอดรหัสนี่ตรงกันอยู่ในเก้าเก้าแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
แล้วก็ให้แต่มื้อพู้นเดะมื้ออั่นหลังเลขออกปั๊บก็แม่นได้โลด
อืม ขอให้เลขเข้าเฮงๆปังๆ กับเลขพอลี่รัฐบาลไทยฝันแรกกับถอดรหัสนะคะ.